เครื่องเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เมล็ดเท่านั้น ดูว่าเราเอาเมล็ดอะไร
Monnos Gaming Studio
คร่าวๆก็คือ ต้องใช้ตัวนี้เนาะซึ่งแสดงว่าเห็ดเมล็ดอื่นๆก็ต้องใช้กันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้น ผมจะขอปลูก เมล็ดตัวนี้ก่อนเนาะเพราะว่าผมลองดูแล้ว มันจำเป็นที่จะต้องนี่ อันนี้ ก็คือเอาตัวนี้มาผสมกับซีดจะได้ขั้นที่1ขั้นที่5ที่จริงมันมี6ขั้นแหละ แต่ว่าไอ้เครื่องเนี่ยไอ้เครื่องการ์เด้นมันจะทำได้แค่ขั้นที่5 ขั้นที่5คืออะไร
Okay.
ปลูกออกมาครั้งเดียวจะได้5ออกมาไอ้ตัวนี้ออกมา5เม็ด เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ได้ขั้น5เลย โดยการที่ว่า ทำนี้ก่อนนะเนาะขั้นที่2ก็ เอานี้มาผสมกับอันนี้ เพราะฉะนั้นผมขอ ปลูกขั้นที่1นี้ก่อน เพื่อความรวดเร็วผมจะทำให้มันสามารถรู้ว่ามันมีอยู่มากขึ้น ลงอันที่1เห็นไหมมาแล้วเรียบร้อย ถ้ามันหมด จะได้ผลิตผล ก็คือจะได้ product ออกมานั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็จะคายเนี่ยมันก็มีแค่4ช่องเนาะช่องละ64มันก็เต็มตอนเรา AFK มันก็จะเต็มแค่นี้ เพราะฉะนั้นผมไม่ยอม ปล่อยให้มันเสียโอกาสแน่ๆ Small storage จะต่างกับ medium ตรงที่ว่ามันจะมี2หน้าเห็นไหมแป๊บเดียวได้มา40อันละ เปลี่ยนหน้าได้ ตอนนี้เท่ากับว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับ เครื่องนี้ก็มีแค่2อย่างก็คือ เราต้องมาคอยเติมโบนมิลกับ มาคอยเติม ตัวฐานนี้เนาะ
Okay.
เราก็รอให้มันทำงานไปนะครับ ในจังหวะที่รอผมขอทำอันนี้ต่อ สิ่งที่เรียกว่ามันอยู่ใน quest เราอะนะ ที่จริงมี2อย่างเลยที่ผมจะทำก็คือ นี่ quest อื่นๆผมไม่ค่อยสนใจมากหรอกของมันก็งั้นๆของก็งั้นๆ แต่ผมสนใจตัวนี้ ได้น้องหมามาด้วย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้คลิปหน้าเป็นคลิปพิเศษของสำหรับน้องหมา มาทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือตัวนี้ Time in the bottom ความสามารถของมันคือขวดเนี้ยมันจะเก็บเวลาที่เรา AFK ไว้หรือเราเวลาที่เราเล่นไว้ก็ได้ แล้วเราสามารถใช้เวลานั้นน่ะเนี่ยมันจะมีอยู่0ชั่วโมง0นาที0วินาที แล้วเราจะใช้เวลาที่เราเก็บไว้น่ะ เอาไปเร่งอุปกรณ์ในชิ้นนั้นๆได้ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย เราอยากได้ เมล็ดเนี่ยเร็วๆ แต่เนี่ยมันช้าเหลือเกิน แล้วก็ใช้ขวดนั้นเร่งได้ หรือเวลาเราหลอมมันเนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไป รอตั้งนานกว่าจะได้ ก็ใช้ขวดนั้นเร่งได้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือใช้ทอง3ก้อน 1 2 3ก้อนเฮ้ยเหลือนาเลย แล้วก็เพชร2 1 2แล้วก็ lapis 2 lapis ของในตัวนะครับ แล้วก็ขวดแก้ว เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายคือนาฬิกาก็ทอง4แล้วก็ redstone เรียบร้อยเนาะนาฬิกาได้เลยแล้วก็ได้จนได้ นี่ time in the bottle นี่เห็นไหม แค่เราเล่นเกมแล้วก็ถือมันไว้ ต้องย้ำนะครับว่าต้องถือ จะใส่ลงไปในกระเป๋าใส่ไปในอะไรที่พกติดตัวไว้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องถือต้องเก็บไว้กับตัวเสมอตลอด
Okay.
แล้วเราจะเอาเวลาที่ว่าเนี่ยไปเร่งอุปกรณ์ได้ โดยการถือ ก็เดี๋ยวพอมันเก็บได้สักพักเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูแล้วกันนะ มานี่นะครับ ผม รอไปสักแป๊บหนึ่งไม่นานหรอก แล้วก็บวกกับของที่ผมขุดมาจากข้างล่างอะเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้ ผมก็เอามา ทำการ อัพขั้นของเมล็ดสักอันหนึ่งก่อน เวลาจะอัพขั้นเมล็ดก็คือผม search โดยการที่ใช้ at อันนี้นะ my เพราะว่ามันมาจาก mod ของ Magical เนี่ยนะครับ มาอัพขั้นของ ตัวไหนนะ เดี๋ยวมันจะมีเต็มหมดเลยนี่ อันนี้เราจะเป็น tier 2ก่อนเนาะ ก็ต้องเป็นของตัวสีเขียว 9 ก้อนเพื่อเปลี่ยน สีเขียวทำยังไง ต้องใช้ผลึกคริสตัล ของ mod มันนะ มาแล้วก็ล้อมรอบด้วย4อัน ก็จะได้สีเขียว สีเขียวปุ๊บ จะเปลี่ยนขั้นอีกทีนึงก็เหมือนเดิมทำไปเรื่อยๆถูกไหม แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงคริสตัล คริสตัลเนี่ยจะมี2ประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือขั้นแรกเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้งหมด 1,000 ครั้งแล้วมันจะหายไป ประเภทที่2คือใช้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงก็ได้ให้ได้ประเภทที่2ขึ้นมาก็คือต้องได้ตัวนี้4อันคือสีแดงเลยคือขั้นสุดท้าย ลองสุดท้ายดีกว่า เพราะขั้นสุดท้ายคือสีม่วงแต่ว่ามันใช้ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก มา เพราะฉะนั้นเราต้องได้ขั้นสีแดงก่อน ซึ่งจะทำได้ขั้นสีแดงได้ไง เราก็ต้องทำขั้นแรกก่อนนะเนาะ จะตามนี้เนาะ ตามรูปแบบเพชรอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมที่ผมอยากได้ขั้นสุดท้ายเพราะมันเปลืองเพชรมากเนาะ เพราะฉะนั้น มาเริ่มทำกันเลย เราต้องรีบทำให้มันให้คุ้มมาเนาะ เพื่อที่จะได้ไปขั้นแดงได้เลย ไม่ต้องมาใช้ขั้นแรกอยู่ให้เปลืองเพชรเล่น มาใส่ อัพขั้น อ๋อ ต้องล้อมหมด เห็นไหม tier 2แล้ว เอาไปใส่ตึ้งต่อมาผลผลิตมันจะได้ทีละ2อัน อันอื่นๆก็เช่นกัน TFC นี่นะครับในช่วงจังหวะรอให้มันจะเป็น tier 5เนาะผมก็ไหนๆก็ AFK มาได้ 43 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะ ถ้าเกิดใช้กับไอตัว Garden เนี่ย ก็คือต้องใช้ที่จุดด้านล่างเนาะ อ่ะ แล้วก็เล็งไปแล้วก็คลิกขวารัวๆคลิกขวารอบแรกยังไม่เห็นอะไร รัวๆเห็นมันมีวงกลมเนี่ยเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆมันจะขึ้นเร็วมากตึ้ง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  เด้งเร็วมากเลย อ่ะหมดฤทธิ์ไปแล้ว แล้วเนี่ยเห็นไหมเหลือ28 นาที มันจะเด้งเข้ามาเร็วมากนี่มีมาอีกแล้วมาแล้ว นี่การทำงาน แต่มันก็จะมีบั๊กแบบค้างอ๋อพลังงานหมด เพราะมันดึงพลังงานไปเยอะไงพอพลังงานหมดมันก็หยุดโต ถึงได้บอกว่าในตัว Coal Generator นี่ทำงานช้ามาก แต่เดี๋ยวอีกไม่นานได้อัปเดตแล้วเพราะว่าได้อัปเกรดแล้ว เพราะว่าเราทำการปลูกแร่ได้แล้วเนาะ
Yes.
นี่คือการทำงานของ Time in the Bottom นะ โอเค เรามารอกันต่อ ตอนจังหวะรอก็นิดนึงนะครับ เก็บ quest ตึ้ง ได้มาทั้ง300เนี่ย ก็ได้ถุงทอง มันจะหายไปเมื่อเปลี่ยนโหมดเกม เราไม่เปลี่ยนโหมดอยู่แล้ว โอ้ ก็ได้ถุงมาเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย มีถุงเก็บของเงี้ย ถ้าเราเก็บ Time in the Bottom ลงไป เวลามันจะไม่เดินนะครับ อ่ะ ลองดู เห็นไหม เวลาจะนิ่ง นี่เดินต่อละ นิ่ง เดินต่อละ อันนิ่ง ก็เดินต่อละ อันนิ่ง ก็เดินต่อละ พอพอพอ มาดู quest อื่น อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ น้องหมา อาจจะไม่ใช่คลิปหน้าเลย อาจจะหลายๆคลิปหน่อย เก็บให้หมด ตังทั้งนั้น
Yes.
อะไรเนี่ย ขุด โดยไม่ขุด ระเบิดชัวร์เลย เก็บไว้ อันตราย ของอันตรายแล้วไม่เอามาใช้ ขุดแล้วไม่จำเป็น มีตังค์เท่าไหร่ละ800กว่าโอเคสงสัยคลิปหน้าผมคงจะทำไอ้นี้ได้แหละอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียก monster เพราะว่าในตอนนี้ผมจำเป็นต้องใช้ เงินจำนวน800ในการเรียก monster ก่อนในช่วงนี้เนาะ
Yes.
เดี๋ยวว่ากันอีกทีคลิปหน้าอย่างยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนอย่างใน Enderman เมล็ดของ Enderman อ่ะ มันใช้ เมล็ด Enderman นี่เนาะมันต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Shark เนี่ยมันเกิดจากการที่เราตี Enderman แล้วมีโอกาส drop อยู่ 10% เห็นไหม แต่ทีนี้เราจะเจอ Enderman บ่อยไหมก็ไม่ถูกไหม เราเลยต้องทำตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับ ที่จะมีหน้าที่คอยเรียก monster ตัวที่เราต้องการ โดยมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขอยู่ซึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาลองดูกันเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นพวก เมล็ดที่ไม่จำเป็นต้องใช้การเรียก monster เนาะก็คืออย่าง Enderman Seed เนี้ย Enderman Seed เนี่ยจำเป็นต้องฆ่า Enderman เพื่อเอา Enderman Shark ออกมาเนาะ หรือ นี่ Ghast Seed เนี่ยเราก็ต้องฆ่า Ghast เนี่ย ให้ได้4อันซึ่ง4อันเนี่ย 10% ด้วยนะต้องฆ่าตั้งกี่ตัว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะทำพวกแรกก่อนผมจะยกตัวอย่าง เดี๋ยวผมลองดูผมอาจจะยกตัวอย่างเป็นเหล็กไปเลย แต่เหล็กมันจะไม่มีอยู่ใน quest พวกนี้ แต่ว่าผมว่าเหล็กกับ redstone เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่สร้างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเคเบิลน่ะ ต้องใช้ทั้ง redstone แล้วก็ เหล็กถูกไหมเพราะว่าอย่างนี้ dropper ก็ใช้ redstone แล้วก็ใช้ pressure plate นั่นแหละที่ใช้เป็น iron เห็นไหมทุกอันต้องใช้หมด เพราะฉะนั้นผมจะทำ iron กับ redstone ก่อน
Okay.
ส่วนอันที่3ผมก็ปล่อยให้ตัว seed นี้ ทำงานไปเรื่อยๆเนาะอันหนึ่งแล้วก็อีก2อันก็ iron กับ redstone แล้วเดี๋ยวจะดูอีกทีว่า เราจะทำเมล็ดอะไรก่อนดี แม่เกือบไปแล้วเลยแค่8ครั้ง มา ปึ้ง4แล้ว ผมรีบเปลี่ยนอัพขั้นก่อนเลยดีกว่าอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย นี่อยู่นี่ ใช้4อันเพชร1แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนาะ เพชร1เนี่ยแค่นี้ก็เพชรกระเปืองจะแย่อยู่แล้ว1 2 3 4นี่เรียบร้อย เย่ unlimit เหลือ7ครั้งใช้ให้หมดไปเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ปึ้งหมดเกลี้ยงใช้นี้ได้เลยมาผมว่ายังไม่ต้องรอทำมันถึง tier 5หรอก ผมทำ seed สักอันหนึ่งก่อนละกันทำ redstone ก่อน เพราะว่า seed ของ redstone มันแค่ tier 4ซึ่งใช้แค่สีฟ้าโน้ยไม่ต้องสีแดง
Okay.
เพราะฉะนั้น seed อยู่ไหนอยู่นี่ แล้วก็ redstone ออกมา ปึ้ง นี่ tier 4สร้างจากอะไรจาก tier 4 crafting seed นะครับ เพื่อความสะดวกผมขอเปลี่ยนเป็น add อันนี้เหมือนเดิม my เนาะ ก็คือเริ่มต้นจากอันแรกสุดก็คือต้องใช้ prosperity chart ก่อนนะครับ4อัน 1 2 3 4 ปึ้งออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็น tier 1 crafting seed นะครับ tier 2ไม่มีไม่ได้ ก็ต้อง craft มันออกมาก่อนอีก ตึ้งออกมาแล้ว tier 2แล้วก็ tier 3ไม่พอ ไม่พอก็ craft ไม่เห็นจะยากเนาะ Tier 3แล้วก็สุดท้าย tier 4ครบแล้วทีนี้ redstone seed เนาะ อันนี้ต้องใช้4อันมีอยู่แค่2ก็เหมือนเดิมก็ craft เอา พอไหม ไม่พอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มเพราะฉะนั้นผมก็ทำ redstone seed เลยนะครับผมนี่เรียบร้อย มาดูการทำงานกัน ผมเปลี่ยนจากอันนี้เป็น redstone seed เพื่อความรวดเร็วเนาะผมขอ เร่งมันเลย เร่งได้แป๊บเดียวแหละเพราะเดี๋ยวไฟฟ้าก็ดับเนี่ยเห็นไหมหมดแล้ว แต่ว่าพอมาดูนี้ นี่ผมมาแล้ว18ก้อน20 26มา ลอง craft ดู ผมจำไม่แน่ใจว่าต้อง craft ยังไงเนาะผมลองดูก่อน ใช้ทั้งหมด9เต็มก็จะได้มา16อัน นี่ รวดเร็วมาก เท่านี้ผมก็จะได้ redstone แบบ Infinity เรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้สิ่งที่เรียกว่า Garden cloche เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันสามารถทำให้เราสามารถปลูกแร่ได้เนาะ ปลูกแร่ ปลูกวัตถุดิบอะไรต่างๆได้ ด้วยระบบกึ่งออโต้นะครับผม ก็เป็นอะไรที่ช่วยเหลือในเราในการสร้างบ้านหรือใช้ชีวิต slow life อยู่ในบ้านได้เป็นอย่างดี เราก็จะให้เราสามารถสร้างของอื่นๆ สิ่งประดิษฐ์ออโต้อื่นๆออกมาได้อีกเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรหรืออยากให้ทำอะไรก่อนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ